วันนี้มีวิธีการเลือกซื้อบ้านสำหรับมือใหม่มาฝากกันนะคะ อันแรกสุดนะคะ คุณต้องดูในเรื่องของงบประมาณ ว่าวันนี้เรามีงบประมาณเท่าไหร่ที่จะซื้อบ้านหลังแรกให้กับตัวเรานั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ส่วนอันที่2ก็เป็นในเรื่องของวัตถุประสงค์ในการที่จะซื้อบ้านว่าวันนี้ ซื้อบ้านเพื่ออยู่อาศัยหรือซื้อเพื่อการพาณิชย์ อย่างเช่นเอาไปต่อยอดลงทุนอะไรต่างๆ แบบนี้เป็นต้นนะคะ ส่วนอันที่3เป็นในเรื่องของทำเลที่ตั้ง บอกเลยว่าอันเนี้ยสำคัญมากๆ ถ้าวันนี้จะซื้อบ้านสักหนึ่งหลัง ต้องดูว่าเขาเรียกว่านะความสุขสบายเข้าถึงไหมในย่านนั้นนะคะ อยู่ใกล้MRT นะรถไฟฟ้าใต้ดินหรือรถไฟฟ้า BTS หรือเปล่า หรือเป็นแหล่งชุมชนหรือเปล่านั่นเองนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ ส่วนอันที่4เป็นในเรื่องของการเวลาเลือกซื้อบ้านเราเลือกจากรูปแบบแปลนของบ้านหรือเปล่าคะ หรือว่าเป็นแบบไหนกัน อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเช่นเดียวกันนะ เพื่อที่จะได้ให้เขาเรียกว่าได้บ้านนั้นตามแบบแปลนที่เราดูอะไรแบบนี้นะ ไม่อยู่นอกแบบนั่นเองนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ ส่วนอันที่5เป็นในเรื่องของความน่าเชื่อถือของโครงการ ถ้าวันนี้โครงการที่เราจะไปซื้อนั้นบอกเลยนะคะว่าอันเนี้ยเราต้องดู เพราะถ้าแบบไม่มีความน่าเชื่อถือ เพราะวันดีคืนดีที่เวลาเราซื้อบ้านไปแล้วอยู่ไปแล้วอาจจะแบบเขาเรียกว่าบ้านโครงสร้างไม่แข็งแรงหรือเกิดนู่นนี่นั่น ซึ่งบอกเลยนะคะ ณ เวลานั้นแล้วมันจะเกิดปัญหาตามมาที่หลังนั่นเองนะคะ ส่วนอันสุดท้ายก็เป็นในเรื่องของการที่เลือกซื้อบ้านจากวิธีการ เขาเรียกว่ากู้ซื้อหรือเปล่า หรือวันนี้เราจะซื้อด้วยเงินสด อันนี้ก็ต้องเตรียมวางแผนกันตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ นี่คือนะคะเป็นวิธีการนะคะเลือกซื้อบ้านสำหรับมือใหม่นะคะ ถ้าท่านใดที่นะสนใจในเรื่องของอสังหาอยากลงทุนอสังหาไม่ว่าโรงแรมบ้านที่ดินคอนโดนะก็สามารถทักทายควายได้ที่เพจควายอสังหานะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านและบริการรับฝากขายนะที่ดินรับฝากขายที่ดินหรือบ้านหรือคอนโดอะไรต่างๆนี่คือรับฝากหมดและรับขายฝากเช่นเดียวกันนะคะ ในโซนของที่ดินกรุงเทพนะปริมณฑลที่สวยๆนะควายก็รับขายฝากก็ยินดีนะให้คำปรึกษาทุกท่านเช่นเดียวกันนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อใครหลายๆคนนะคะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับควายด้วยนะคะ คราวหน้าจะเป็นสาระอะไรดีๆมาแบ่งปันนั้นติดตามกันแล้วเจอกันใหม่ขอบคุณค่ะสวัสดี